นี่ดีกว่า ผมไม่รู้ว่าไอ้กิจเนี่ยมันมันจะเปิดได้ป่าวะมีใครแบบมีใครแบบ พอที่จะไอ้นี่บอกผมได้ไหมว่าไอ้กิจเนี่ยมัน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 พอที่จะเปิดได้ไหม เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยมันมีกันแตกสองร้อยห้าสิบแต่เท่าที่ผมดูมันก็เออเรามี ห้าพัน บาทวันนี้เราต้องเปิดได้หมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอ็ม ซึ่งยาก ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก ไม่ยากหรอกกันแตกสิบสองก็บอกกว่าๆเราก็ได้แล้ว มันมีอะไรให้กูเนี่ย แล้วดูดูดูนะผจญภัยดวงดีดิ เชี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดเปิดไป เทสระบบซะหน่อยสัก ห้าพัน บูท ใครจะไปรู้ ตอนนี้ผมเล่นโมบายมีกิจกรรมหนึ่งเขาบอกว่ากิจกรรมโคตรเหี้ย แบบกิจกรรมเปิดได้แต่ของเน่าๆแต่ผมก็เปิดได้ของดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราทำได้เราจะต้องศรัทธาในตัวเองในการเปิดกิจกรรมนี้นะครับนั่นก็คือ Ocean Key นะครับเปิดกุญแจเปิดขุมสมบัติ โจรสลัด Pirate of the Caribbean ปะผมว่ามันอยู่ที่ดวงว่ะเอาจริง ปะ ห้าพันบูท ลุย
มาแล้ว Cabal Ultimate Combo เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว ผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูก เข้าไว ผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ปั๊บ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 เขาบอกว่าเวลาเปิดขอกันแตกสักสิบกระบอก เฮ้ยไอ้เฮียก็ได้อยู่ได้เฮียแล้ว ได้ <laughs> เฮียแล้ว อุ้ยอยากได้กันแตกอ่ะ อยากได้กันแตกอ่ะไอ้สัตว์หัวฟวยหัวฟวยเวฟวยหัวฟวยวิววิวโอซัส อยากได้กันแตกขาวอุ้ยมาแล้วหนึ่ง กันแตกขาวประมาณสิบสองกระบอกคืนทุนตอนนี้ก็บอกละ เก้าสิบ เอ็ม นะครับ ดอกละสามร้อยเก้าสิบอันเนี้ยอันเนี้ยรอบเนี้ยกำไรกำไรอยู่เหมือนกันเพราะว่าอันเนี้ยสามร้อยเก้าอันเนี้ยประมาณ เก้าสิบ เอ็ม ละ นะครับและกุญแจก็เหมือนจะกำไรอยู่ละมั้ง นะครับไป ลุยกันต่อ โอ้ แม่เจ้าพระชูกุลุนช่องไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยโดนหลอกอ่า ค่าแอนิเมชั่นได้ของดีเหรอ ไป โอ้โหคนคนดูหลอกแล้วค่าแอนิเมชั่น ไปกันต่อ กลัวไม่ได้แล้วว่ะ กลัวเริ่มไม่ได้แล้วเริ่มไม่เห็นภาพแล้วตอนนี้ผม เจ็ดพัน กว่าเนาะ เริ่มไม่เห็นภาพ ไป หยุดตรงนี้ได้ไหมเซอร์ คือการแต่ข่าวมากูก็ไม่ยิ้มอะทาริสแม่งขนทองไอเชี่ยไม่มาเลย ทาริสขนทองไม่มาเลยเจนช่วยด้วย ไป ทีสุดท้ายเรารวยก็ได้ทำไมอะ เป็นไงไงเฮียอะไรไม่มึงจะเป็นเฮียอะไรไม่มีเฮียอะไรเลย มาสิบห้าดอกครับ นี่แหละคนเราจะคุยก็ไม่ใช่จะรวยก็อยู่ในนี้แหละ พันกว่าเอ็มคืนในนี้ไงเมื่อกี้แค่เรียกว่าออเดิร์ฟนึกข่าววะ ไป เบบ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 นี่ไงเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอมันจะไม่ปั่นสักรอบหนึ่งเชื่อผมเลยมันต้องมีไม่ปั่นแน่หมื่นสวย สวยกับเฮียแล้วไปเลย ขี้เกียจดูแม่ง ขี้เกียจดูขี้เกียจดูมันปั่นนี่อ่ะตรงแต่ทาริสมันก็ ทาริสอะมันคืนในดอกนี้เว้ยแต่สุดท้ายเราเป็น ช่างแม่งไป ไป ไปไปไป ไป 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 มึงกับกูดิใครจะเจ๊งใครจะเจ๊งมามึงกับมึงกับกูไม่มึงกับกูไม่มึงก็กูไม่มึงก็กู อืม wallet point หมดไอ้สัส ไม่อยากนับเลยว่ะไอ้เชี่ย แม่ง ปะไหนๆก็ไหนๆแหละเราต้องยอมรับสภาพมาซะหน่อย ไปดูดีกว่าว่ามันจะ ได้ เท่าไหร่กัน อ๋อ
โดนไปประมาณเท่าตัวหนึ่งครับผมโดนไปประมาณ หกร้อยห้าสิบ เอ็ม ห้าร้อยห้าสิบโดนประมาณหกร้อย เอ็ม โดนประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทก็คือครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งต่อครึ่งเลย ที่เราโดนไปนะ ตอนนี้ใครจะเปิดก็เปิดต้นทุนเราใช้ก็คือ เราเปิดไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอ็ม เนาะสิ่งที่เราจะต้องได้นะครับลบกับหกร้อยห้าสิบ เอ็ม ราคาทุนประมาณหกร้อย เอ็ม ครับตบมือ เจ็บจัดแต่มันก็ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บแหละมันไม่มีทางที่มันจะดีกว่านี้หรอกเอาจริง